ผมขออนุญาตแนะนำการใช้กฎแรงดึงดูดอย่างง่ายก่อน กฎแรงดึงดูดที่ผมใช้ มันควบคู่กับการเป็นอิสระทางจิตวิญญาณ และทุกสิ่ง คุณเห็นโซฟาที่อยู่ด้านหลังผมนี่ไหม ผู้ชมทาง TikTok อาจจะไม่เห็นนะผมหลีกให้ ผมจะบอกว่าผมใช้กฎแรงดึงดูดครับ และกฎแรงดึงดูดของผม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงิน เพราะถ้าขึ้นอยู่กับเงิน ผมจะเดินไปที่ไหนแล้วผมก็ชี้ได้ครับว่าผมจะเอาโซฟาอะไร แต่ผมใช้ระยะเวลาในการที่ดึงดูดโซฟาอันนี้มาประมาณ 1 ปี 1 ปี ทำไมครูเตเก็บเงิน 1 ปีเหรอถึงได้โซฟาอันนี้ ผมบอกแล้วผมเดินไปดูโซฟาที่บ้านผม ภรรยาครอบครัวผมจะรู้ว่าผมเดินหา แล้วไม่ถูกใจผมก็เดินกลับ ไปห้างไปไหนเดินหาครับ 1 ปีคืออะไรรู้ไหม ผมทำสตูดิโอคือห้องนี้ผมเลือกสีเองเลือกรูปภาพมานะ ซื้อจากศิลปินมาจัดการเองรวมแล้วประมาณ เมื่อปีที่แล้ว ประมาณนี้แหละเนี่ยเพิ่งทำ แล้วผมก็เว้นที่ว่างเอาไว้ตรงนี้ ผมรู้ว่ามันต้องมีอะไรมาวาง แต่ผมไม่ได้รีบร้อน แต่ผมรู้ว่าต้องเป็นโซฟาแบบไหนสีอะไร แต่ในความคิดผมอาจจะใหญ่หรือเล็ก ความคิดผมมันอาจจะใหญ่กว่านี้นะ อันนี้เอาตรงๆนะ แต่ว่าผมรู้ว่ามันเป็นแบบรูปแบบไหน แต่ผมพูดออกมาในทาง ปากไม่ได้ ภรรยาผมจะเข้าใจครับว่า ผมเลือกอะไร ผมไม่สามารถบอกได้ ผมไม่รู้ แต่ผมจะไปเลือกก่อน ไปดู ผมใช้ระยะเวลา1 ปีครับ ในการตามหา และผมไม่ได้ตามหาด้วยการ แบบโอ้โหขึ้นเหนือล่องใต้ขอบินไปที่ฝรั่งเศสนะ ไปดูนะหนังอันไหนที่จะมาทำนะ ขอไปญี่ปุ่น ผมไม่ได้ใช้อะไรเลย มันอยู่ตรงนี้ มันมีผมเท่านั้นครับที่เห็นตลอดเวลาที่รู้ แล้วพอผมใช้เนี่ยระยะเวลา1 ปี ผมต้องมานั่งจูนจิตเพื่อได้โซฟานี้ ผมจูนจิตก่อนนะจูน ผมต้องมาใช้ไวเบรชั่นที่สูงอะไรไหม ไม่ เพราะผมออกแบบระดับจิตวิญญาณและชีวิตผมไว้แล้วกฎแรงดูดมีหน้าที่เหมือนผมหายใจเข้าและหายใจออกครับ มันคือธรรมชาติ เหมือนร่างกายผมได้ถูกออกแบบมาแล้วจากพ่อจากแม่ผม ผมหายใจแบบเป็นธรรมชาติ หายใจเอง ผมไม่ต้องบังคับว่าต้องหายใจนะ เพราะเครื่องจักรอันนี้ของผมมัน perfect แล้ว มันไม่จำเป็นต้องบังคับ คราวนี้ระยะเวลา1ปีหมายความว่าอะไร ก่อนที่จะมีโซฟามาตั้งตรงนี้ทุกคนคงเห็น ในไลฟ์สดเก่าๆ ไปดูได้ย้อนหลังทาง YouTube นะครับ ก่อนที่จะมีโซฟานี้มาวาง ผมยังคงไลฟ์สดอยู่ ผมยังเป็นครูเตอยู่ แล้ววันที่มีโซฟานี้มาวาง ผมทำอะไร ผมก็ยังไลฟ์สดอยู่ ผมไม่ได้สนใจโซฟาเลย ผมยังคงเป็นผม เพราะนี่คือจิตวิญญาณของผม วัตถุพวกนี้มันก็แค่ได้ก็ดีนะ ผมถึงบอกคุณสามารถมีความสุขได้ครับ แต่คุณต้องออกแบบจิตวิญญาณและเป็นอิสระจากมัน นี่ไม่ใช่การปล่อยวาง เพราะถ้าผมปล่อยวาง มันคือเละเทะครับ คุณรู้ไหมบางคนมีคอร์สการปล่อยวาง คุณพระ คุณรู้ได้อย่างไรว่าคุณปล่อยวางจริง ผมจะพูดยังไงกับคุณก็ได้ให้คุณปล่อยวาง แต่ในความเป็นจริงคือเนี่ยที่ผมอธิบายให้ฟังคือคุณบริโภคความสุข และคุณก็คิดว่าการปล่อยวางคือความสุขแต่ไม่ใช่ มันคืออิสระครับ เราทุกคนอยากรวย แต่เราไม่อยากมีอิสระกันเลย ไม่มีใครถามหาความอิสระ แล้วทุกคนคิดว่าความอิสระคือมีเงินใช้ ได้ไปเที่ยว นั่นก็คือคุณโหยหาความสุขอยู่ดีแหละครับ แต่อิสระคือคุณสามารถไปเที่ยวได้ คุณสามารถไม่ไปเที่ยวได้ คุณสามารถมีโซฟาได้ คุณสามารถไม่มีโซฟาได้ คุณสามารถมีกล้องดีๆได้ หรือคุณไม่สามารถมีกล้องดีๆได้ คุณเป็นอิสระครับ วันที่ผมย้อนกลับไป3ปีที่แล้วกล้องก็มัวๆ ผมก็ยังใช้ครับ ก็ผมไม่มีความรู้เรื่องกล้อง ไมค์ก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างขาดขาดหายหายก็ผมไม่มีความรู้ แต่ผมมีความเป็นตัวเองก่อน แล้วเมื่อผมเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ผมจะหาอะไรมาเติมก็ได้ ที่ผมต้องการ ห้องนี้เมื่อมันว่าง ผมจะหาอะไรมาเติมก็ได้ ผมยังคงรอโซฟาตัวนี้อยู่ ตลอด1ปี แต่ถามว่าผมถามไหมว่าเมื่อไหร่ ผมไม่ได้ซื้อเพราะความอยากเพราะความโลภ เพราะว่ามันต้องได้เอาไว้โชว์ ใครจะมาโชว์ ผมไม่ได้เอาใครเข้ามาโชว์ในบ้านอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่ร้านกาแฟ นี่ไม่ใช่คาเฟ่ แต่ผมรู้อยู่ตลอดว่ามันมาแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่รู้ว่าต้องนำเข้าหรือเปล่า ไม่รู้ระยะเวลาเท่าไหร่ แต่รวมๆแล้วเนี่ยเกือบ1ปี ยังไม่ถึง1ปีมั้ง ใช่ สตูดิโอนี้เสร็จน่าจะประมาณหลังสิงหาปีที่แล้ว เพราะผมจำได้ว่าปีที่แล้วสิงหาเนี่ย ตอนที่เขามาทาสีผมยังน่าจะอยู่ที่พัทยานะ พาลูกกับภรรยาไปเที่ยวอยู่ ผมยังจำได้ เพราะยังโทรบอกช่างอยู่เลย ว่าเบอร์สีนี้นะอะไรนะ เราสามารถบริโภคความสุขได้แต่เราจะเป็นอิสระจากมัน เห็นไหมนี่คือกฎแรงดึงดูด ไม่ใช่ว่าคุณต้องถามว่าเมื่อไหร่จะมามันใช้ได้ผลหรือไม่ กังวลไง แล้วคุณก็อยู่ในคลื่น ต่ำโดยที่ไม่รู้ตัว มันไม่ต้องอยู่ในคลื่นอะไรเลย หลุดออกมาครับ หลุดออกมา เป็นอิสระครับ เนี่ยกฎแรงดึงดูด อ่ะก็ย้อนกลับไปสิคลิปก่อนหน้านี้ของผมทุกๆคลิปไม่มีโซฟานี้ผมยังทำคลิปไหม ผมยังทำผมยังไลฟ์สดไหมไลฟ์ วันที่มีมาตั้งผมทำยังไง ตีลังกาไลฟ์ รู้สึกหล่อขึ้นกว่าเดิมไหม ผมก็ไลฟ์สด นี่คือกฎแรงดึงดูดที่ผมสอน มันจะมาแบบธรรมชาติชิลๆและชีวิตคุณก็เจริญขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่ากฎแรงดึงดูดที่ต้องเอาวัตถุมันได้แน่นอนครับมันได้จากการที่คุณพยายามลงมือลงแรงกระทำ จะ10ล้าน20ล้านคุณจะโดนคอนเทนต์หลอกคุณจะพยายามหาเงินให้ตายเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่คุณจะรู้สึกว่ามันจะหมด เพราะคุณกำลังใช้พลังงานของจิตวิญญาณออกไปเรื่อยๆไม่เคยเติม เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก่อนงานสัมมนาวันที่29กันยานี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันที่30สิงหาเหลือเวลาอีก2วันคือรวมวันนี้นะจริงๆเหลือเวลาวันเดียวคือเมื่อพรุ่งนี้แหละ999บาทเหลือเวลาอีก1วัน นะคือพรุ่งนี้ นะครับหลังจากหมดเดือนสิงหานี้นะครับคุณสามารถสมัครได้อยู่ครับจนกว่าจะถึงวันที่29กันยาแต่ราคา 1,500 บาท ย้ำอีกครั้งนะ 1,500 บาทเพราะอะไร เพราะเดือนสิงหานี้คือเดือนเกิดผมครับ ผมให้เป็นของขวัญปกติผมไม่เคยทำถูกขนาดนี้เลย